ทุกท่าน ทักทายสบายดีค่ะ เอามาอีกรอบนึง
นี่นะคะตังเรานะคะ
ตัดหญ้าก่อนเด้อพี่น้อง
ประเทศไทยรวมมาสั้นสานสาน ไทยพ่อ พ่อ
กลับมาที่เธอไม่เห็นเธอเลย
ฮะ
ไม่เห็นเธอเลย
ไหน ตอนไหน
นั่นแหละไม่เห็นเธอเลย
ไอ้เรื่องต้องมาก็สร้างให้ทำมา ก็คงไม่เห็นไม่รอ อะไร รถสร้างกันมาพูด ไม่มีไอ้ ไม่ถึง ใส่ เอานิดนึง แต่แล้วจะไม่แรงทำไม
จะไป
ฮะ
มากล้องมา ถอดเสื้อเอ้าหันไปหากระพินทำไมหันมาด้านนี้
ไปไม่ได้
เสียบไปเลย
โอ้มืดมาเลยนนถ่ายให้เขาดูฝนหน่อยสิ ฝนมืดมาแล้วนน เห็นไหมคะฝนมืดมาแล้ว ไอ้เธอนี่ก็ได้ ดูฝนค่ะพี่น้องฝนมืดมาแล้ว
อ่ะโออ่ะโอโอโออ่ะโออ่ะโอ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 
กวาดหญ้านะคะพี่น้อง กวาดหญ้าก่อน
ไม่มีอะไรเลย นอกจากหอย
นอกจากหอย ไหนหอย
ไม่มี นอกจากหอยไม่มีอะไรเลย
มาเดินแบบดิมาเดินแบบดิเดินจากยายไปนี่เลยเห็นเลยตั้งกล้องอยู่เฉยก็เห็นเธอเดินเลย เธอเดินเลย นู่นจะเดินมาไกลก็ได้
มองไม่เห็น
เห็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เห็น
เนี่ย
เปิดหน้าใหม่เอาไปมา ด้านนี้เห็น
หนูตัดหน้าไม้ปิ่น
เออเนี่ยมาด้านนี้เห็นแท้ เห็นแท้แน่นอนเลยเธอ
จะอยู่ที่ใด มีใครอ่ะ ตามีใคร
ไม่รู้ไข่
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไว้นี่
มันเป็นหน้ายังไง ไม่เหมือนหมีไทยอ่ะ
นี่มันสกปรกแล้ว
เขาเรียกว่าหมีไทย เพราะว่ามันเหมือนไทย
หมดทุกดอกมืดมาหรอกนี่ ก่อนนี่ไปก็หาย
อืม
เมื่อกวงแม่ลูกขาย10,000
พอมีเงินซื้อไว้เนี่ย ตัวละ500แย่งกันเอาอยู่บ่เห็น งัวหน่อยออกมา2,500เอาไว้ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ทักทายสบายดีกันค่ะ ทำอะไรคะน้องใบหมอน ใบหมอนทำอะไรใบหมอน ใบหมอนทำอะไรใบหมอน กวาดหญ้าพี่น้อง หญ้าขึ้นรถ น้องใบหมอน อยู่กับน้องใบหมอนค่ะ เอาเก็บหญ้าให้ตะวินด้วยนะ เก็บให้หมดเลยถอย
เอา
เอาเก็บเลยทีนี้
ย่ามา
เอาหยิบเอาเลยโอ้ย
ไม่
ฝนก็มืดมาแล้ว ฝนก็มืดมาแล้วพี่น้องโน่น ฝนมืดมาแล้ว
ไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะทุกท่าน
และฉันต้องเดินไปใช่ไหม
ขอบคุณทุกการติดตาม
ยายมา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศการเอาหญ้าให้วัวค่ะพี่น้อง
ยายว่าใครอ่ะ ยืนอยู่หน้าขนม
นั่นไง โอ้ยฝนก็มืดมาแล้วพี่น้องอะมืดมาแล้วมืดมาแล้วมืดมาแล้ว
ไม่ได้ทำไม เอากระเป๋าเจ้านายมากระเป๋าเจ้านาย
ไม่ได้ทำไมหรอ ไม่ได้ทำไมจริงอ่ะ ไม่ได้ทำไมจริงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เอากระเป๋าคุณยาย
เอาเต้นให้ดูสักเพลงดิเพลงเดียว เพลงเดียว
นี่ไงก็เพลงเดียว
เอาเพลงเดียวนิดนึง นิดนึงนิดนึง เอาเร็ว
ไม่ไป จบเพลงแล้ว
โอ้ยแหลมาแล้วฝนแหลมาแล้วไปไปไปเดี๋ยวจะแบกเครื่อง เธอถือกล้องให้ยายเดี๋ยวยายจะแบกเครื่องไป
แบบข้างอะไร
เครื่องตัดหญ้าไงขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก
ให้ถือกระเป๋า
love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมายมาเธอมาถือไอ้นี่ให้ยายยายจะแบกเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวแบกเครื่องตัดหญ้ากลับบ้านก่อนนะครับพี่น้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อาจจะสับออก